สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสี่ปัจจัยที่ทำให้เราลากยิงหัวติดได้ง่ายขึ้นนะฮะ เนื่องจากมีเพื่อน เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ รวมถึงส่งข้อความไปในเพจของผมเลยนะ บอกว่าผมฝึกลากยิงมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็ถามผมมาว่าผมมีเทคนิคอะไรไหมนะครับ ช่วยบอกเขาหน่อย เทคนิคเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ แค่กดยิงแล้วดันขึ้นไปด้านบนน่ะ กดยิงแล้วดันปุ่มขึ้นไปด้านบนแค่นั้นเองนะครับ จริงๆเลยแต่ว่า สี่ ปัจจัยที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ มีอะไรบ้าง ข้อแรกนะครับ มือถือฮะ มือถือนี่สำคัญมากๆนะครับ ท่านผู้ชมนะ ความเร็วหน้าจอของแต่ละรุ่นเนี่ย มันไม่เท่ากันนะครับ ส่วนตัวผมใช้ iPhone 6S Plus นะฮะ ในการเล่นเกมนะ ผมลองไปเล่น vivo วาย เก้า นะครับ หรือเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่รุ่น vivo นะครับ ของเพื่อนผมเนี่ย ลากขึ้นหัวไม่ขึ้นเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับ การตั้งค่าปุ่มยิงของเราท่านผู้ชม ควรที่จะตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถกดยิงแล้วดันปุ่มขึ้นไปด้านบนให้สุดได้เร็วที่สุดนะฮะพอเราดันปุ่มขึ้นไปสุดแล้วเนี่ย เป้ามันก็จะทำการเลื่อนขึ้นหัวของศัตรูได้เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับผม ข้อที่สามนะครับ เราควรที่จะฝึกให้ชำนาญนะท่านผู้ชม ไม่ว่าตอนที่เรายิงไปเนี่ยโอกาสจะติดหัวมากหรือน้อยก็ตามแต่นะครับ เราควรที่จะลากขึ้นหัวไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ เราเจอศัตรูที่ไหนเนี่ยเรากดยิงแล้วก็ลากขึ้นไปเลย ไม่ว่ามันจะติดหรือไม่ก็ตามแต่นะครับ พอเราทำเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้จังหวะเองนะท่านผู้ชมนะว่าจังหวะไหนมันจะติดหรือไม่ติดนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ผมขอฝากไว้เป็นเทคนิคละกันท่านผู้ชม เวลาเราลากยิงขึ้นไปด้านบนนะครับ เราควรที่จะลากแรงๆนะ ลากแบบกระตุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้จังหวะเองนะครับผมนะ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาถ่ายมือให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันลากแบบไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะครับ กดไลค์คลิปนี้ไว้เยอะๆเลย ผมเชื่อว่าหลายคนรอดูอยู่นะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมทำคลิปถ่ายมืออยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ว่างถ่ายมือนะครับ เพราะว่าแฟนผมทำงานนะ มือถือก็เลยไม่มีถ่ายนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเรามีทุกองค์ประกอบแล้วเนี่ย มันจะลากขึ้นหัวง่ายจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ ไปดูกันเลย สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาช่องทางการเติมเกมแบบถูกๆ ไม่โกงไม่เกรียนปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกและดีมีอยู่จริงที่นี่เลยฮะ เติมเกมโซน ไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อบัตรเกเรน่าอีกต่อไป ถ้าเราจะเติมนะครับ เราก็แค่แอดไลน์ไปที่ แอดเติมเกมโซน อย่าลืมว่ามีแอดอยู่ด้านหน้าด้วยนะ พอแอดเสร็จเราก็แจ้งเกมที่จะเติมราคาและ ยู ไอ ดี ของเราและส่งหลักฐานการโอนเงินไป หลังจากนั้นรออีก ห้าถึงสามสิบ นาที เพชรก็จะเข้าในตัวเกมของเราแล้ว ถูกที่สุดคุ้มที่สุดต้องเติมเกมโซนละครับพี่น้องครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ วันนี้ก็มาในโหมดแรงค์สี่ต่อสองอีกเช่นเคยนะครับผม ปัจจัยที่ทำให้เราลากยิงหัวติดได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันก็มีอยู่สี่ข้อหลักๆที่ผมได้บอกไปนะ แต่ว่ามันก็ยังมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างนะครับ เช่นการเลือกใช้ปืนของเรานะ เพราะว่าอัตราการยิงของแต่ละปืนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ความชำนาญในการลากขึ้นหัวนะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ จังหวะในการลากยิงของเรานะครับท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าเราฝึกจนชำนาญนะครับ ไม่ว่าปืนอะไรปืนตัวไหนเนี่ย เราก็สามารถลากยิงได้หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยที่พีคนะ รู้สึกว่าจะมีตัวลงแถวบ้านแตกแล้วก็บ้านกลางนะครับ เมื่อกี้บ้านแตกยิงผมฮะ แต่ว่าบ้านกลางมีเสียงเท้าท่านผู้ชม เอานั่งอยู่ งัดหัวไปเรียบร้อยนะครับ ถ้านั่งเนี่ยงัดง่ายเลยนะ โอเค อุยตาล่าเรามีเกาะสี่เฮ้ยมีเสียงเท้ามาท่านผู้ชมสองเท้าเลยนะเดี๋ยวขอขึ้นบ้านก่อนนะครับ ยาเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บ ยังไงเอามาแล้ว งัดไปอีกเรียบร้อย <laughs> เข้าหัวอีกแล้วนะครับผมโอเคอุ้ยอุ้ยกดผิดอุ้ยไม่แล้ว ไม่แล้วฮะงัดอีกงัดอีกงัดอีกโอ้โหโดนไม่โดนงัดไปก่อนนะฮะแต่ว่าเจ็บหนักอยู่อุ้ยตรงนี้มีตัวนึงยังไง อือหือสองควงฮะท่านผู้ชมฮะแป๊บนึงโดดยิงไปเรียบร้อยโอเคน็อกไปหนึ่งนะครับดีนะเรามีเกาะสี่นะเมื่อกี้ศัตรูเลยยิงเราไม่ตายนะครับสองนัดนะโดนเต็มๆเลย โอเค เอาซองควงมานี่ นี่แหละฮะเดี๋ยวเกมนี้นะครับผมจะใช้เป็น เอ็ก เอ็ม แปด แล้วก็ซองควงแล้วกันนะครับเป็นปืนที่งัดหัวง่ายเหมือนกันเลยนะทั้งสองปืนเลยนะครับเป็นปืนที่มีอัตราการยิงที่พอดีท่านผู้ชมเหมาะสำหรับการลากหัวมากๆนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านแตกยังอยู่ฮะท่านผู้ชมฮะเอาเห็นแล้วนั่งเลงลูกยิงโอ้โหไม่ติดยังไงอุ้ยบนบ้านมีอีกเดี๋ยวนะขอลบก่อนนะครับหลังคาบ้าน
Okay.
ต้องเอามันก่อนนะฮะแต่ว่ายิงมันไม่ได้นะต้องหัวอย่างเดียวหัวอย่างเดียวโอ้โหไม่โดนด้วยฮะติด damage ไปแค่สองเม็ดเท่านั้นนะครับยังไง มาวัดกันเลยไหมมาวัดกันเลยไหมดึงหัวไปเรียบร้อยนะครับโอ้โหปืน เอ็ก เอ็ม แปด เนี่ยมันก็ scope ลากหัวได้ดีนะแต่ว่าผมยังไม่ชำนาญเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวรอผมเล่นจนชำนาญก่อนเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคแล้วกันนะครับผมนะ
Okay.
โอเคยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับบนบ้าน อุ้ยมีตัวยิงตรงบ้านถังแดงด้วยแต่ว่าเอาตัวนี้ก่อนละกันนะครับยังไงเอาไม่มีอุ้ยแดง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 เรียบร้อยนะฮะเห็นไหมไม่ว่าโอกาสติดมันจะน้อยหรือมากนะครับคือยิงงัดไปก่อนเลยนะเมื่อกี้ผมก็งัดนะครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นแต่บ้านถังแดงว่าไงเฮ้ยใช่ไหมนะ เห็นดำๆนะครับตามไปก่อนอ้อมเลยฮะแบบนี้ยังไงฮะโอ้โหไอ้ห่าเอ้ย รถนะครับ <laughs> หลอนหมดแล้วเนี่ยผมเจอคนดักยิงตรงกำแพงไม้บ่อยนะเพราะว่ามันมองไม่ค่อยชัดนะครับว่ามันเป็นคนหรืออะไรนะตรงนี้ โอเคไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราก็ได้มาห้าคิวแล้วท่านผู้ชม บนแมปก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะเหลือยี่สิบแปดคนเลยทีเดียวนะครับเอามีตัวโหนมาแบบนี้ดึงหัวโอ้ไม่ติดฮะอุ๊ยยังไงโหนกลับโหนกลับก็เรียบร้อยซะอี <laughs> ถ้าศัตรูวิ่งเข้าหาหรือว่าวิ่งถอยหลังแบบตรงๆเนี่ยโอกาสที่ติดหัวมีอยู่ง่ายมากนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกไว้เลยนะใช้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเจอศัตรูที่วิ่งเข้าหาเนี่ยดึงขึ้นได้เลยนะครับติดแน่นอนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาหาคนกันต่อนะครับที่เมืองบิมาสกิ รู้สึกว่าของจะหายนะแต่ว่าคนก็ไม่เจอนะครับอุ้ยด้านหน้ามียังไงดึงหัวไปโอ้ไม่ติดฮะ ยิงไปอุ้ยหลังมีอีกยังไง ยังไงเอาติดหัวไปดอกยังไงโอ้โหโดนเป็นร้อยกว่าเหมือนกันนะครับไอตัวนี้ เดี๋ยวนะขอชาร์จไอตัวบ้านแอลก่อนอุ้ยไอตัวออกมาจากไอวอลนั่งเลงลูกยิงโอ้ไม่โดนฮะนั่งเลงลูกยิงโอ้เป้าหลุดอีกโอ้โห เดี๋ยวนะขอเอาบ้านแอลก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมชาร์จบ้านแอลเลยแบบนี้
Okay.
ขอเอาลูกสองควงงัดหัวหน่อยแล้วกันเอามีตัวออกจากวอลออกทำไมไม่โดนฮะ ยิงไปเอาโดนไปสองเม็ดเดี๋ยวนะเอาตัวนี้ก่อน งัดไปงัดไปเอาเข้าหัวอีกแล้วนะครับผมเอามีตัวตามท่านผู้ชมเดี๋ยวตัวนี้ขอเอาลูกซองควงงัดหัวแล้วกันนะครับผมตรงนี้ยังไงโดดยิงเอาล่วงไปแล้วนะฮะ โอซากะยิงล่วงเลยนะครับผมโอเค ตอนนี้เราก็ได้มาเจ็ดคิวแล้วนะ บนแมปเหลือยี่สิบสามคนเลยนะถือว่าเยอะอยู่นะครับยังตึงอยู่นะฮะอุ้ยอุ้ยมีตัวยิงหลังท่านผู้ชม ไปฮะช่วยน้องเราก่อนน้องเราโดนยิงนะครับมันอยู่ตรงไอ้วอ ตั้งไป ลูกซองควงอุ้ยมันยิงมันสแนปยิงมันเอาเรื่องนะแล้วถล่มไอ้วอมันฮะโอ้โหมันสแนปยิงว่ะซองควงมายังไง ยิงไปเอาเข้าหัวเฉย <laughs> ซองควงนี่ยิงหัวง่ายนะครับอีกตัวหนึ่งวิ่งลงล่างยังไงยังไง งัดไปเรียบร้อยนะครับผมโอเคแต่ว่าน้องเราล้มเลยนะ โอเคฮะแต่ว่ามันยังล้มอยู่นะครับมันยังไม่ตายนะตามมาซ้ำเลย ยิงไปมีอะไรให้เราบ้าง ขอไอวอลหน่อย โอ้โหไอวอลมันก็ไม่มีนะครับอุ้ยมีตัวยิงอีก ด้านบนนะฮะ ยังไงเอาเห็นแล้วดึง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 ไม่ขึ้นอีกโอ้โหมันตั้งไอวอลนะครับเดี๋ยวนะ ขอชาร์จใกล้ๆแล้วกันนะครับผม ชาร์จด้านขวาถ้าเกิดว่าชาร์จด้านซ้ายเนี่ยเขาจะดักเราได้ดึงไปโอ้โห ดึงพลาดฮะท่านผู้ชมฮะล้มเลย สวยน้องเอ้า ผมโดนลัดเอ้า โอ้โห โดนตี้แจมฮะท่านผู้ชมฮะ <laughs> ไอ้นี่มา สี่หนึ่งด้วยนะน่าจะเล่นบนคอมนะหมอนี้นะครับไม่เป็นไรนะฮะ โอ้โหแรงไก่ๆนะครับแต่ว่าคนเล่นเนี่ยก็เก่งอยู่นะแรงโกอะไรเงี้ยก็มีโอกาสสุ่มเจอพวก Grandmaster สูงนะครับผมนะ โอเคครับวันนี้ยังไม่ชนะเลยเอาไงดี คลิปก็ยังไม่ถึงสิบนาทีนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเล่น สี่ วี สี่ ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ต้องชนะให้ท่านผู้ชมดูให้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะแถมโหมด สี่ วี สี่ ท่านผู้ชมดูสักเกมแล้วกันนะครับผมนะไม่ได้ลงคลิปมาสามวันแล้วยังไงวันนี้ต้องชนะให้ท่านผู้ชมดูให้ได้นะครับวันนี้ก็มากับโอซากะแล้วก็ เค เอ็กซ์ ไอ นะฮะไปฮะไปหาศัตรู มันอยู่ที่ฐานนะครับผมเห็นแล้วเสื้อสีขาวยังไงจะวันนี้ดึงไปไม่โดนฮะ ดึงไปเอาล่วงเรียบร้อยนะครับ ดึงไปอุ้ยเฉียงขวาท่านผู้ชมเดี๋ยวนะอุ้ยยิงผมแล้วดึงอุ้ยโดนหัวโอ้โหแต่ว่าเราไม่ได้คิวนะตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับยังเหลืออีกหนึ่งตัวท่านผู้ชม ดึงไป กระโดดดึงหัวไปโอ้โหไม่โดนเลยฮะเห็นไหมไม่ว่าจะโอกาสน้อยหรือมากนะครับคือเราดึงไว้ก่อนเลยเพื่อที่จะเราจะได้รู้จังหวะของปืนแต่ละปืนนะครับว่าจังหวะไหนเนี่ยเราจะดึงขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับผมโอเคเราเกมที่สองเราจะใช้เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับเดี๋ยวใช้คู่กับซองควงเลยแต่ว่าเงินยังไม่มีซื้อซองควงนะ ไปฮะหาศัตรูที่ฐานมีว่าอ๋อมีดึงหัวเรียบร้อยเห็นไหมขึ้นตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับเห็นไหมฮะเราต้องดึงแบบกระตุกเอานี่นี่ไงเห็นไหมท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเรายิงวืดเนี่ยมันจะออกมาประมาณนี้เลยนะเป้าเนี่ยมันจะเหินขึ้นฟ้าไปเลยนะครับผมนะแต่ว่าโอกาสที่จะติดเนี่ยมันก็มีอยู่มากนะครับถ้าเกิดว่าเรายิงล็อกตัวได้นะฮะ โอเคฮะตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับมันอยู่บนเนี้ยมันอยู่บนเนี้ยเอาวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วฮะ ดึงหัวเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมโอ้โหยิงตัวไหนคือติดหัวตัวนั้นน่ะท่านผู้ชมบอกเลย โอเค ตอนนี้เราได้สองควงแล้วนะท่านผู้ชม มาลุยกันที่หอนาฬิกานะครับ เกมที่สาม ไปฮะ ลุยอย่างเดียวไปหาศัตรูอย่างเดียวครับท่านผู้ชม อยู่ไหนไม่เห็นมีนะฮะ เสียงด้านขวา อุ๊ย ด้านหน้ามีตัวฮะ ด้านขวานี่ไม่รู้ว่าเพื่อนเราหรือศัตรูนะ น่าจะเพื่อนนะครับ ศัตรูอยู่ด้านหน้านะครับผม ตั้งไว้ไปก่อน เผื่อมันดักยิงเรา ยังไง เอาต้นไม้ งัดไปเรียบร้อยอีกแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม เอามีอีกเหรอ โอ้โห ตั้งไว้ก่อน ยังมีอีกนะฮะ ไอตัวเสื้อแดงนะครับผม ดึงไป ดึงไป โอ้โห ไม่โดนนะ มันโดดหนีไปได้นะครับ เดี๋ยวขอพันยาก่อน โอเค ไปฮะ หนีไปไหน ตรงนี้ไม่มีนะครับผม โดดไปด้านล่างหรือเปล่า โดน เอา ด้านล่างเห็นแล้ว ดึงไป เห็นไหมฮะ <laughs> เห็นไหม โดนหัวทุกตัวนะครับ ที่ผมยิงนะ ผมยิงตัวไหนคือเข้าหัวหมดเลยนะครับผมนะ โอเค มาดูฮะ เกมที่สี่ เกมสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูว่าจะยิงหัวได้อีกหรือเปล่า สองควงกับ เอ็ก เอ็ม แปด นะครับ เสียงด้านขวาท่านผู้ชม อยู่ไหน อ๋อ ล่วงไปแล้ว อุ๊ย มีตัวนึง โดด ยิงไป ยิงไปตามวอลกันก่อน เผื่อมีอีกนะครับ มีเสียงเท้าอยู่นะ ยังไง ซ้ำไปเลย โอเคฮะ มีไอวอลนะครับ ไปฮะท่านผู้ชม อีกตัวสองตัวอยู่ตรงไหน เอามันยิงเพื่อนเราล้ม ยังไงจังหวะนี้ ดึงไป เห็นไหมครับ โอ้โห เนี่ย ถ้าเรายิงวืดเนี่ย มันจะเหินขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเรายิงล็อกตัวได้เนี่ย โอกาสที่จะลากขึ้นหัวมันมีอยู่สูงมากนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับ ผมก็ฝากให้ท่านผู้ชมไปฝึกดูด้วยนะครับ ปัจจัยที่สำคัญนะ สี่ ข้อนะ ถ้าทุกคนมีครบทุกข้อเนี่ย โอกาสที่จะลากยิงหัวมีอยู่สูงมากนะครับผม โอเคครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชม